แกแรงเกิน ดาราชื่อดังลงทุนทุบหน้าใหม่ชาวเน็ตแซตติ้งทำไปก็ไม่ดีขึ้นหรอกเสียดายเงิน เอาไปบริจาคดีกว่าไหม หลังเข้าสู่วงการศัลยกรรมเธอก็อัพความสวยตลอดเวลาสำหรับหญิงแย้นนทพรธีรวัฒนสุข และทุกๆ ครั้งก็มักจะออกมาอัปเดตให้แฟนๆ ได้ทราบล่าสุดทำเอาเดือดจัดหลังออกมาอวดความปังทุบหน้าใหม่ แต่ไม่วายชาวเน็ตโผล่เม้นแซะแรงมากสำหรับครั้งนี้เจ้าตัวพักฟื้นหลังดูดไขมันแก้มล่างและเหนียง เอามาเติมใต้ตาและตัดไฝข้างจมูก ชาวเน็ตแซะแรงทำแล้วไม่สวยเสียดายเงิน ก่อนหน้านี้ที่หญิงแย้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอหลังศัลยกรรมไม่นาน ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชม และรอติดตามอาการมากมายแต่มีชาวเน็ตรายหนึ่ง เข้ามากอดรามาคอมเมนต์แซะว่า มองครับหน้าไม่มีรูเข็มจะลงแล้วเจ็บตัวเปล่า ไม่ได้ดูดีหรือสวยขึ้นเลยเงินเหลือออกไปแจกคนตามถนนก็ได้ คิดอะไรผ่าเพื่อ จริงนะ เสียดายเงินไม่ได้ดูดีเลย ไม่อยากเสือเอ็กแต่ก็เสือเอ็กเด้งขึ้นมา หลังเจ้าตัวเห็นคอมเมนต์นี้ไม่นานก็ไม่รอช้าขอตอบโต้กลับบ้าง มึงฟังกูนะกูทำฟรีค่ะ กูทำฟรี ไม่ได้ใช้เงินค่ะ บอกได้เลยว่ายกนี้หญิงแย้ชนะน็อกเต็มๆเหมือนจะสื่อว่าเขาให้ทำฟรี ไม่ต้องใช้เงินหน้าของฉัน ฉันจะทำอะไรก็ได้ชอบสุดๆไปเลยจ้า ย้อนผลงานสุดปัง เจ้าตัวเคยเข้าร่วมประกวด Miss Thailand Universe สองพันเก้า และได้เข้ารอบ สี่สิบสี่ คนสุดท้าย ก่อนจะมาสร้างชื่อเสียงจากการเป็นพริตตี้ จนเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศมีชื่อเสียงจากการเป็นเน็ตไอดอลจนก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง และมีงานเข้ามารัวๆ เรียกได้ว่าชีวิตเปลี่ยนไปเยอะมาก